สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูฟองอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูฟองจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ แต่จะเป็นกิจกรรมอะไรนั้นเด็กๆ ต้องไปลุ้นพร้อมครูฟองนะคะ ก่อนอื่นเราต้องไปเตรียมอุปกรณ์กันก่อนเลยค่ะ
อุปกรณ์ชิ้นแรกของเราก็คือดินสอค่ะ และอุปกรณ์ชิ้นต่อมา หลอดค่ะ และอุปกรณ์ชิ้นต่อมาก็คือกระดาษค่ะ จะเป็นกระดาษที่เด็กๆเหลือใช้แล้วก็ได้นะคะ แล้วก็กาวค่ะเด็กๆ แล้วก็ สีนะคะใช่วันนี้เราจะมีอุปกรณ์กันทั้งหมด 5 อย่างค่ะ ดินสอ หลอด กาว กระดาษ สีค่ะ
หลังจากเด็กๆเตรียมอุปกรณ์กันแล้ว เราไปเรียนรู้กิจกรรมจรวดกันเถอะค่ะ วันนี้ครูฟองจะพาเด็กๆประดิษฐ์จรวด แต่ว่าจะเป็นจรวดอะไรนั้นเด็กๆไปดูพร้อมครูฟองเลยค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เด็กๆนำกระดาษค่ะ แล้วก็เอาดินสอมาวาดรูปจรวดของเด็กๆได้เลยค่ะ เด็กๆอยากได้จรวดแบบไหนก็วาดแบบนั้นเลยนะคะ แต่ถ้าใครวาดไม่เป็นก็วาดตามครูฟองได้เลยค่ะ นี่คือจรวดของครูฟอง เดี๋ยวครูฟองวาดให้ดูอีกรอบนึงนะคะ จะลงสีดำเข้มเด็กๆจะได้มองเห็นชัดเจน เผื่อใครวาดไม่ได้ เผื่อเพื่อนๆคนไหนวาดไม่ได้ก็จะได้วาดตามครูฟอง จรวดของครูฟองเป็นไงบ้างคะ น่ารักหรือเปล่า หลังจากเด็กๆวาดเสร็จแล้วก็ให้เด็กๆลงสีจรวดของตัวเองให้สวยงามเลยค่ะ ครูฟองลงสีเสร็จแล้วและต่อมานะคะ ให้เด็กๆนำกรรไกรมาตัดเลยค่ะ ตัดให้เป็นรูปจรวดของตัวเองเลยนะคะ อันนี้ครูฟองเริ่มตัดแล้วนะคะ เด็กๆก็ถ้าเด็กๆตัดไม่ได้ให้ผู้ปกครองตัดให้นะคะ เราไม่ทำเองนะ เพราะว่า ลืมหรือยังกรรไกรอันตรายนะคะ แต่ถ้าเด็กๆทำได้ก็ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะคะ หลังจากตัดเสร็จแล้ว เด็กๆนำจรวดมาวางไว้ก่อนนะคะ แล้วก็นำกระดาษอีกหนึ่งแผ่นค่ะ ให้เด็กๆตัดเลยค่ะ ไม่เอายาวมาก ตามแบบที่ครูฟองทำให้ดูเลยนะคะ หลังจากเสร็จแล้วก็ให้เด็กๆนำกระดาษค่ะมาพันกับหลอดเลย ให้กระดาษนะคะ ใหญ่กว่าหลอดหน่อยค่ะเด็กๆ แล้วก็ติดกาวเลยนะคะ ติดกาวให้กระดาษเป็นรูปคล้ายๆหลอดค่ะ ใช่แล้วค่ะติดกาวให้หมดเลยนะคะ ติดกาวให้แน่นเลย แล้วมันก็จะมีรูปร่างคล้ายๆหลอดใช่ไหมคะ เสร็จแล้วให้เด็กๆนำกาวนะคะ มาแปะเลยค่ะ ให้กระดาษติดกันค่ะ โดยที่ไม่ให้มันเป็นรูนะคะข้างบน เด็กๆทำเสร็จแล้วลองเอาหลอดนะคะ ยัดลงไป ถ้าหลอดอีกด้านนึงไม่ทะลุออกมาก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะ วงกลมที่เด็กๆเพิ่งทำเมื่อกี้ให้เด็กๆนำกาวมาติดกับกระดาษเลยค่ะ หลังจากที่เด็กๆติดกาวเสร็จเด็กๆก็เอากระดาษติดลงไปแบบที่ครูฟองทำเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ทำให้แน่นเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆเอาหลอดใส่เข้าไปและเตรียมเล่นเลยค่ะ
และเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ จรวดที่ครูฟองพาเด็กๆทำ เด็กๆทำกันได้หรือเปล่า แล้วเด็กๆเล่นกันได้หรือเปล่าคะ งั้นเดี๋ยววันนี้ครูฟองจะมาเล่นให้ดูก่อนนะคะ ว่ามันเล่นยังไงอะเด็กๆถือจรวดไว้นะคะ แล้วเด็กๆก็เป่าเลย โอ้โห จรวดลอยขึ้นฟ้าไปแล้วค่ะ โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ จรวดเนี่ยลอยขึ้นฟ้า เด็กๆ ลองทำจรวดของเด็กๆ และเอามาอวดครูฟองบ้างนะคะ ว่าเด็กๆ เนี่ยเล่นได้เหมือนที่ครูฟองเล่นได้หรือเปล่า ครูฟองจะรอดูพร้อมกับพี่หมีนะคะ วันนี้ครูฟองกับพี่หมีต้องไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ